และแน่นอนว่าระบบเผด็จการก็ไม่ใช่คำตอบของปัญหาทางเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับที่มันไม่ใช่คำตอบของปัญหาทางเสรีภาพ ผู้นำเผด็จการอาจเริ่มต้นด้วยการให้คำมั่นสัญญาต่างๆนานา แต่เนื่องจากพวกเขาเป็นเผด็จการ เขาจะไม่รักษาสัญญาเหล่านั้น ตรงกันข้าม เขาจะรีบปราบปรามเสรีภาพในการพูดและการแสดงความคิดเห็นในทันที นึกถึงที่เกิดขึ้นในอิหร่านในตอนนี้นะฮะ เสียชีวิตกันไปน่าจะประมาณ 20,000 คนละ เพื่อไม่ให้สื่อมวลชนหรือผู้แทนในสภาสามารถชี้ให้ทุกคนเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นต่างจากสิ่งที่เขาเคยพูดไว้ในวันแรกที่เขาได้รับอำนาจอย่างไรในภายหลัง เมื่อเรามองเห็นการเสื่อมถอยของเสรีภาพในหลายประเทศในทุกวันนี้ มันทำให้เรานึกถึงรัฐบาลเผด็จการอันน่าสะพรึงกลัวที่ประเทศอันยิ่งใหญ่อย่างเยอรมนีต้องเผชิญในอดีตที่เกิดขึ้นมาไม่นาน ด้วยเหตุนี้ ผู้คนในปัจจุบันจึงพูดถึงความเสื่อมโทรมของเสรีภาพและการตกต่ำของอารยธรรมของเรา ผู้คนมักพูดว่าสุดท้ายแล้วอารยธรรมทุกแห่งก็ต้องล่มสลายและหายไปวันยังค่ำ มีผู้ทรงคุณวุฒิหลายคนสนับสนุนแนวคิดนี้ หนึ่งในนั้นคือคุณครูชาวเยอรมันชื่อสเปงเกลอร์ และอีกคนที่เป็นที่รู้จักมากกว่าคือนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษนามว่าทอยน์บี้ พวกเขากล่าวว่าอารยธรรมของเราเก่าแก่แล้ว สเปงเกลอร์เปรียบเทียบอารยธรรมกับต้นไม้ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ในที่สุดชีวิตของมันก็ต้องจบลง เขาบอกว่าอารยธรรมก็เช่นกัน การเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยระหว่างอารยธรรมกับต้นไม้นั้น แท้จริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยสักนิด ก่อนอื่นเลย ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะจำแนกแยกแยะอารยธรรมต่างๆออกจากกันได้อย่างอิสระ เพราะอารยธรรมต่างๆนั้นไม่ได้เป็นอิสระต่อกัน พวกมันล้วนมีความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและมีอิทธิพลต่อกันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเปรียบเทียบการเสื่อมถอยของอารยธรรมใดอารยธรรมหนึ่งกับการตายของต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งได้นั่นเอง 4. แต่แม้ว่าเราจะโต้แย้งแนวคิดของสเปงเกลอร์และทอยบี้ได้ แต่เรายังคงเหลือการเปรียบเทียบที่ได้รับความนิยมอยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการเปรียบเทียบความเสื่อมโทรมระหว่างอารยธรรมในช่วงศตวรรษที่ 2 หลังคริสตกาล จักรวรรดิโรมันได้สร้างอารยธรรมที่รุ่งเรืองอย่างยิ่งในดินแดนยุโรป เอเชียและแอฟริกาที่อยู่ภายใต้การปกครองของโรมันที่ล้วนมีอารยธรรมอันสูงส่ง รวมถึงความเจริญทางเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนระบบการแบ่งงานกันทำในระดับหนึ่ง ถึงแม้มันจะดูพื้นฐานและโบราณมากเมื่อเทียบกับสภาพของเราในปัจจุบัน แต่มันก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากในสมัยนั้น อารยธรรมโรมันบรรลุระดับการแบ่งงานกันทำสูงสุดเท่าที่เคยมีมาก่อนในยุคทุนนิยมสมัยใหม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุดท้ายอารยธรรมเหล่านี้ก็ได้ล่มสลายลง โดยเฉพาะในศตวรรษที่ 3 การล่มสลายภายในจักรวรรดิโรมันเองทำให้โรมันไม่สามารถต้านทานการรุกรานจากภายนอกได้ แม้ว่าการรุกรานครั้งนั้นจะไม่ได้รุนแรงไปกว่าการรุกรานที่โรมันเคยเผชิญในอดีตเลยแม้แต่น้อย แต่พวกเขากลับไม่สามารถต้านทานการรุกรานจากภายนอกได้อีกต่อไป หลังจากเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นภายในจักรวรรดิ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือปัญหา อะไรคือสิ่งที่ทำให้จักรวรรดิซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองถึงจุดสูงสุดก่อนศตวรรษที่ 18 ต้องล่มสลาย ความจริงก็คือ สิ่งที่ทำให้อารยธรรมอันเก่าแก่นี้ล่มสลายมีลักษณะคล้ายคลึงจนแทบจะเหมือนกับภยันตรายที่กำลังคุกคามอารยธรรมของเราในปัจจุบันอย่างน่าตกใจ ในด้านหนึ่งมันคือการแทรกแซงจากภาครัฐ และอีกด้านหนึ่งก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง การแทรกแซงโดยภาครัฐในจักรวรรดิโรมันเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากอารยธรรมกรีกในยุคก่อนหน้า กล่าวคือรัฐบาลไม่ละเว้นจากมาตรการควบคุมราคา แต่การควบคุมราคาของรัฐบาลในจักรวรรดิโรมันนั้นดำเนินไปอย่างเบามือ แทบไม่มีผลกระทบใดๆ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยพยายามกดราคาให้ลงต่ำกว่าราคาตลาดตลอดช่วงเวลาหลายศตวรรษ แต่เมื่อเงินเฟ้อเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 3 ชาวโรมันผู้น่าสงสารในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีในการสร้างเงินเฟ้อแบบที่เรามีในปัจจุบัน พวกเขายังไม่สามารถพิมพ์เงินได้ พวกเขาจำเป็นต้องใช้วิธีการลดคุณภาพของเหรียญแทน และนี่เป็นวิธีในการสร้างเงินเฟ้อที่ด้อยกว่าในระบบปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะในยุคนี้เราสามารถทำลายมูลค่าของเงินลงได้อย่างง่ายดายด้วยการใช้แท่นพิมพ์อันทันสมัย แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีประสิทธิภาพเพียงพอและมันก็นำไปสู่ผลลัพธ์เดียวกันกับการควบคุมราคา กล่าวคือ ราคาสินค้าที่ทางการยอมรับนั้นต่ำกว่าระดับราคาตลาดที่เงินเฟ้อได้ผลักดันให้ราคาสินค้าต่างๆมีราคาเพิ่มสูงขึ้น แน่นอนว่าผลที่ตามมาก็คือปริมาณอาหารในเมืองลดลงอย่างมาก ผู้คนในเมืองถูกบีบบังคับให้กลับไปใช้ชีวิตเกษตรกรรมในบ้านนอกอีกครั้ง ชาวโรมันไม่เคยตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พวกเขาไม่เข้าใจปัญหาเหล่านี้เลย และพวกเขายังไม่มีเครื่องมือทางความคิดที่จะสามารถวิเคราะห์ปัญหาของการแบ่งงานกันทำและผลกระทบที่เงินเฟ้อมีต่อตลาดได้เลย แต่พวกเขาตระหนักรู้เป็นอย่างดี ว่าการเฟ้อขึ้นของเงิน การลดคุณภาพของเงินตรานั้นเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างแน่นอน ดังนั้นจักรพรรดิจึงออกกฎหมายห้ามไม่ให้ชาวเมืองย้ายไปยังชนบท แต่กฎหมายนั้นกลับไม่ได้ผล เพราะเมื่อผู้คนในเมืองไม่มีอาหารจะกิน พวกเขากำลังอดอยาก กฎหมายใดๆ ก็ไม่สามารถขัดขวางพวกเขาไม่ให้หนีออกจากเมืองหลวง เพื่อไปทำเกษตรกรรมได้ ชาวเมืองไม่อาจประกอบอาชีพช่างฝีมือในอุตสาหกรรมแปรรูปดั้งเดิม และเมื่อขาดตลาดกลางในตัวเมือง การซื้อขายสินค้าก็ยุติลงอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าหลังจากศตวรรษที่ 3 เป็นต้นมา เมืองต่างๆของจักรวรรดิโรมันต่างค่อยๆเริ่มเสื่อมถอยลง โดยระบบการแบ่งงานกันทำที่เคยเข้มข้นก็ค่อยๆลดความสำคัญลงตามไปด้วย สุดท้าย ระบบเศรษฐกิจแบบครอบครัวพึ่งพาตนเอง หรือที่ต่อมาในกฎหมายสมัยกลางเรียกว่าวิลล่าก็ถือกำเนิดขึ้นมาแทนที่ ดังนั้นหากใครเปรียบสภาพของเราในปัจจุบันกับยุคจักรวรรดิโรมันแล้วกล่าวว่า พวกเราก็จะต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบเดียวกัน ก็ถือว่าไม่ใช่ไม่มีเหตุผลซะทีเดียว เพราะพวกเขาสามารถหยิบยกข้อเท็จจริงที่คล้ายคลึงกันมาอ้างได้มากมาย แต่ทว่า มันก็มีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลด้วยเช่นกัน ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างทางการเมืองในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 3 ในสมัยนั้น จักรพรรดิโรมันจะถูกลอบสังหารทุกๆ 3 ปีโดยเฉลี่ย และผู้ที่สังหารหรือเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังก็จะขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ ทุกวันไม่ได้ถูกตอนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ถูกลอบสังหารแต่มันต้องเปลี่ยนรัฐบาลทุกๆ 4 ปีเนาะคล้ายๆกัน จากนั้นอีก 3 ปีต่อมาเขาก็จะถูกลอบสังหารเช่นเดียวกัน เมื่อจักรพรรดิไดโอคลีเชียนขึ้นครองราชย์ในปีคศ 284 เขาได้พยายามต่อต้านความเสื่อมถอยนั้นอยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ 5. ความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงโรมสมัยโบราณ คือการที่มาตรการอันนำมาสู่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันนั้นเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เรียกได้ว่ามันไม่ได้เป็นผลมาจากเจตนาของอุดมการณ์อันชั่วร้ายที่มีแบบแผนชัดเจน ตรงกันข้าม แนวความคิดของกลุ่มสนับสนุนการแทรกแซงโดยรัฐ กลุ่มสังคมนิยม และกลุ่มสนับสนุนเงินเฟ้อในปัจจุบัน ล้วนแล้วแต่ถูกประดิษฐ์ขึ้น และวางรากฐานอย่างเป็นระบบ โดยเหล่านักเขียนและศาสตราจารย์ และถูกนำมาสอนในมหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาต่างๆ คุณอาจบอกว่า สถานการณ์ทุกวันนี้แย่กว่าในยุคก่อนมาก แต่ผมจะบอกว่าเปล่าเลย มันไม่ได้แย่กว่า ผมกลับเห็นว่ามันยังดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะแนวคิดนั้นเนี่ยยังสามารถถูกเอาชนะโดยแนวคิดอื่นได้ ในยุคจักรวรรดิโรมันไม่มีใครแม้แต่คนเดียวสงสัยว่ารัฐบาลมีสิทธิ์และควรกำหนดราคาสูงสุดหรือไม่ ไม่มีใครโต้แย้งมันเลยสักคน แต่ในปัจจุบันเมื่อเราได้เห็นโรงเรียน เหล่าคณาจารย์และตำรามากมายที่สอนและสนับสนุนความคิดเช่นนี้ เราก็รู้ได้ชัดเจนว่านี่คือปัญหาที่ควรได้รับการถกเถียงอภิปรายกัน ความคิดแย่ๆทั้งหลายที่ทำให้เราต้องทนทุกข์ในวันนี้ ความคิดที่ทำให้นโยบายของพวกเราสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ ล้วนแล้วแต่ได้รับการพัฒนาขึ้น โดยพวกนักทฤษฎีในแวดวงวิชาการทั้งสิ้น มิเซสยังโลกสวยอยู่ เขายังเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไร academic debate นะจะนำมาสู่ความจริงได้ ถ้ามิเซสได้อยู่ต่อเขาจะได้เห็นถึงเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมการศึกษาใช่ไหมที่ทำให้แนวคิดอย่างหนึ่งเนี่ยมันเจริญเฟื่องฟูได้มากกว่าแนวคิดอีกอย่างหนึ่งโดยที่ไม่สามารถแข่งขันกันได้เลย นักเขียนชาวสเปนผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งได้กล่าวถึงการก่อกบฏของมวลชน อย่างไรก็ตามเราควรใช้คำนี้อย่างระมัดระวัง เพราะอันที่จริงแล้วการก่อกบฏนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากมวลชนโดยตรง หากแต่เกิดจากกลุ่มปัญญาชนต่างหาก และเหล่าปัญญาชนที่คิดค้นและพัฒนาหลักคำสอนเหล่านี้ก็ไม่ได้มาจากมวลชนแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้าม ในขณะที่ลัทธิมาร์กซิสมักอ้างว่ามีเพียงชนชั้นกรรมาชีพหรือชนชั้นแรงงานเท่านั้นที่สามารถมีแนวคิดที่ดี และมีเพียงชนชั้นกรรมาชีพเท่านั้นที่เป็นผู้สร้างสรรค์แนวคิดสังคมนิยมขึ้นมา แต่ในความเป็นจริงแล้ว บรรดานักเขียนแนวคิดสังคมนิยมทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นชนชั้นกลาง ตามคำจำกัดความของสังคมนิยมทั้งสิ้น ไม่มีใครมาจากชนชั้นกรรมาชีพจริงๆเลยแม้แต่คนเดียว คาร์ล มาร์กซ์เองก็ไม่ได้มาจากชนชั้นกรรมาชีพโดยกำเนิด เขาเป็นบุตรชายของนักกฎหมาย เขาไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อส่งเสียตัวเองเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เขาใช้ชีวิตนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยอย่างสุขสบายเช่นเดียวกับบุตรหลานของผู้มีฐานะดีในปัจจุบัน ต่อมาและตลอดช่วงชีวิตที่เหลือของเขา เขาก็ได้รับการอุปถัมภ์จากฟรีดริก เองเกลเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งในฐานะผู้ประกอบกิจการโรงงานนั้น เขาถือได้ว่าเป็นชนชั้นกลางประเภทที่เลวร้ายที่สุดตามแนวความคิดแบบสังคมนิยม ในภาษาของลัทธิมาร์กซิส เองเกลถือว่าเป็นผู้กดขี่ขูดรีด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเลวร้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมของยุคเรานั้น ล้วนเป็นผลลัพธ์ของความคิดทั้งสิ้น สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือการต่อสู้กับความคิดที่ผิด เราต้องลุกขึ้นสู้กับทุกอย่างที่เราไม่พึงปรารถนาในชีวิตสาธารณะ เราต้องแทนที่ความคิดที่ผิดด้วยความคิดที่ดีกว่า เราต้องโต้แย้งและล้มล้างทฤษฎีที่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงของสหภาพแรงงาน เราต้องคัดค้านการยึดทรัพย์สิน การควบคุมราคา เงินเฟ้อ และบรรดาความชั่วร้ายทั้งหลายที่เราต้องทนทุกข์อยู่กับมันในปัจจุบัน มีเพียงความคิดเท่านั้นที่จะเป็นแสงนำทางในความมืดมิด ความคิดเหล่านี้ต้องถูกนำเสนอให้แก่สาธารณชนในแบบที่เข้าถึงได้ง่าย และสามารถโน้มน้าวให้ผู้คนเข้าใจได้ เราต้องโน้มน้าวให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าแนวคิดเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่แนวคิดที่ผิด ยุคทองของศตวรรษที่ 19 หรือยุคแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของระบบทุนนิยม ก็เป็นผลลัพธ์จากพลังงานแนวคิดที่มาจากนักเศรษฐศาสตร์คลาสสิก อย่างอดัม สมิธ เดวิด ริคาร์โด บาสเตีย หรือคนอื่นๆ เราต้องการเพียงที่จะแทนความคิดแย่ๆ ด้วยความคิดที่ดีกว่า ข้าพเจ้าหวังและมั่นใจว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้น อารยธรรมของเราไม่ได้ถูกลิขิตให้ล่มสลายอย่างที่สเปงเกลอร์และทอยบี้กล่าวไว้ อารยธรรมของเราไม่อาจถูกพิชิตโดยจิตวิญญาณแห่งมอสโก และอารยธรรมของเราจะต้องอยู่รอด และมันจะอยู่รอดได้ด้วยความคิดที่ดีกว่าความคิดที่ปกครองโลกส่วนใหญ่ในปัจจุบัน และความคิดที่ดีกว่าเหล่านี้จะถูกพัฒนาขึ้นโดยคนรุ่นใหม่ เมื่อ 50 ปีก่อน แทบไม่มีใครกล้าเอ่ยปากสนับสนุนแนวคิดเศรษฐกิจเสรีเลยแม้แต่คนเดียว วันนี้ผมถือว่านี่คือสัญญาณที่ดีอย่างยิ่ง เพราะอย่างน้อยในบางประเทศที่พัฒนาแล้วของโลก เราได้เห็นสถาบันที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจเสรีขึ้น อย่าง Central ที่เชิญมิสเซสไปพูดที่นี่ ในประเทศของคุณ ที่ได้เชิญผมมาที่บัวนอสไอเรส เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดสั้นๆกับทุกท่านในมหานครอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ผมอาจไม่สามารถกล่าวถึงประเด็นสำคัญเหล่านี้ได้มากนัก แม้การบรรยาย 6 ครั้งอาจดูเหมือนยาวนานสำหรับผู้ฟัง แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะสร้างความเข้าใจปรัชญาทางเศรษฐกิจเสรีให้สมบูรณ์ได้ และแน่นอนว่ายังไม่เพียงพอที่จะหักล้างเรื่องเหลวไหลทั้งหลายที่ถูกเขียนขึ้นในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา ว่าด้วยปรัชญาทางเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่ทั้งหมดได้ ผมรู้สึกขอบคุณสถาบันอย่างนี้เป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้โอกาสผมมาพูดกับผู้ฟังที่ทรงเกียรติเช่นนี้ และผมหวังว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จำนวนผู้คนที่สนับสนุนแนวคิดเสรีภาพในประเทศนี้ และในประเทศอื่นๆ จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ผมมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในอนาคตของเสรีภาพ ทั้งในด้านการเมืองและในด้านเศรษฐกิจ เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วเศร้าดีนะฮะ ความเศร้าเหมือนเล่นเกมล็อกแมนอะ ถ้าใครเคยเล่นจะเข้าใจ ใช่ไหม ล็อกแมนชนะทุกภาคฮะ แต่โลกมันถอยลงทุกภาค จากโลกที่มนุษย์อยู่ร่วมกันกับหุ่นยนต์ผู้ช่วยนะกลายเป็นโลกของเรพลอยกลายเป็นโลกที่ไม่เหลือแม้กระทั่งมนุษย์แหละใช่ไหม เวลานั้นมิเซสคง รู้สึกมีกำลังใจพอสมควรมั้งที่การพูดคุยนะฮะจริงๆช่วงนั้นเป็นยุคที่ Austrian Economist หลายคนเรียกว่าได้มีปากมีเสียงนะหลายคนที่เป็น Austrian Economist ชื่อดังในยุคนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มพูดคุยกันแนวความคิดเรื่องเสรีภาพสิทธิเสรีภาพเริ่มเป็นที่พูดคุยกันในสังคม แต่มันก็ อาจจะยังไม่ถึงเวลานะฮะ ในยุคสมัยที่เรากำลังเพิ่งค้นพบเทคโนโลยีในการเสกเงิน ในยุคนี้เนี่ยมิเซสยังพูดถึงการพิมพ์เงินด้วยแท่นพิมพ์ แต่หลังจากที่มิเซสขึ้นพูดนี้อีกไม่นานอีกไม่กี่ปี เรากำลังจะพัฒนาไปสู่การพิมพ์เงินด้วย การเสกตัวเลขในระบบบัญชีใช่ไหม อีกไม่กี่ปีหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันนำมาสู่ช่วงระยะเวลาของการพิมพ์เงินอย่างบ้าคลั่ง นะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในเชิงตัวเลขอย่างบ้าคลั่งและการเสื่อมถอยของอารยธรรม อย่าง รุนแรงทั่วโลก นะฮะ แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านี้มันนำมาสู่ความคิดเหมือนกับในยุคสมัยของ อาณาจักรโรมันที่มิสเซสเล่ามา เงินเฟ้อมันเกิดขึ้นก่อนนะ เงินเฟ้อเกิดจากการที่จักรพรรดิต้องการไปทำสงครามจักรพรรดิต้องการใช้จ่ายจักรพรรดิต้องการ คะแนนนิยม และที่สำคัญอย่างยิ่งคือเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เมื่อมีการเปลี่ยนจักรพรรดิทุก 3-4 ปีเนี่ย ใครก็ตามที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิใหม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก จำเป็นต้องติดหนี้จำนวนมากในการลอบสังหารจักรพรรดิองค์เก่า แล้วก็จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อความจงรักภักดีจากผู้คนรอบตัวเพื่อที่ตัวเองจะได้รอดพ้นจากการลอบสังหารในอีก 3-4 ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่า เขาต้องหาเงิน มาใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้มาจากในคลังไม่ได้มีจากที่คนรู้เพราะนั้นวิธีการง่ายที่สุดก็คือแอบเอาทองคำจากเหรียญของประชาชนนั้นเนี่ยมาหลอมเป็นเหรียญใหม่แล้วเอามาใช้ ทำให้เกิดเงินเฟ้อมหาศาล